ในวันหนึ่งที่แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านต้นไม้ใหญ่บนภูเขาสูง พระภิกษุหนุ่มชื่อธรรมะก้าวเดินไปตามเส้นทางที่ลาดชัน เขาผ่านอุปสรรคมากมายและการเดินทางที่ยาวนาน จนได้ตัดสินใจออกจากวัดเพื่อไปศึกษาธรรมและค้นหาความสงบภายในใจ พระธรรมะเป็นผู้ที่รู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงยังคงหลบซ่อนอยู่ในใจ เขาฝึกฝนท่องจำพระธรรมทุกวัน แต่ก็ยังรู้สึกว่าความสงบภายในใจของตนไม่อาจสัมผัสได้เต็มที่ จึงตัดสินใจเดินทางไปธุดงค์ในป่า เพื่อหาทางออกจากความไม่สงบภายในจิตใจของตน การเดินทางในป่าผ่านไปหลายวัน เขาเผชิญทั้งพายุ ความเหน็บหนาว แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้คือความตั้งใจที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ วันหนึ่งขณะที่นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ พระธรรมะได้เห็นภาพที่เหมือนจะเป็นคำตอบที่เขากำลังตามหา ภาพของพระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ในท่าทางสงบนิ่ง เขาตั้งคำถามในใจ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสามารถค้นพบความจริงได้ ทำไมความสงบที่แท้จริงอยู่ที่นั่น เขาตัดสินใจทิ้งตัวลงนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเพื่อค้นหาคำตอบที่แท้จริงจากภายในจิตใจของตนเอง เขาหายใจลึกๆ และปล่อยวางความคิดทั้งหมดที่เคยมี ทั้งความกลัว ความหวัง เหลือเพียงความสงบภายในใจ วันแล้ววันเล่าพระธรรมะฝึกฝนสมาธิอย่างไม่ย่อท้อ ในคืนหนึ่งที่เดือนเต็มดวง เขาเริ่มรู้สึกถึงการหลุดพ้นจากความทุกข์ เมื่อใจของเขาไม่ยึดติดกับสิ่งใด เขารู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เขาเข้าใจว่าความทุกข์เกิดจากการยึดติด และความที่ไม่รู้ การปล่อยวางคือหนทางสู่ความสงบ ในช่วงเช้าของวันหนึ่ง พระธรรมะได้พบหนทางแก่การตรัสรู้ ความเข้าใจในธรรมชาติของการเกิดและดับ ความรู้แจ้งในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความสงบที่แท้จริงที่ไม่ต้องตามหาใดๆ เขารู้สึกถึงการหลุดพ้น การยึดมั่น และความหลง พระธรรมะลืมตาขึ้นด้วยความรู้สึกอัศจรรย์ใจ เขายิ้มออกมาอย่างมีความสุข เขาได้ค้นพบทางที่แท้จริงแล้ว นั่นคือการยอมรับความเป็นจริงของชีวิต การปล่อยวาง ความยึดมั่น และการดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ ที่ไม่ขัดแย้งกับความเป็นตัวของตัวเอง จากวันนั้น พระธรรมะได้กลับไปสอนผู้อื่นถึงกับสิ่งที่เขาค้นพบ เขาเป็นผู้เผยแพร่ธรรมที่แท้จริง ด้วยความเมตตาและความสงบในใจของตนเอง ไม่เพียงแต่เขาได้เรียนรู้วิธีการหลุดพ้นจากทุกข์ เขายังช่วยให้ผู้อื่นได้ค้นพบทางแห่งการตรัสรู้เช่นเดียวกัน สาธุ